สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วกับ Thai Sabaidee พบกับน้องขวัญคนนี้สาวเหนือคนเดิมนั่นเองนะคะ เพิ่มเติมนะคะ วันนี้น้องขวัญก็มาที่ราชาเป็นนะคะ เป็นโซนของ อินเดียศรีลังกาและบังกลาเทศนะคะ ตอนนี้นะคะน้องขวัญมาอยู่ที่ restaurant ของ ศรีลังกานะคะ วันนี้จะมาลองกินอาหารศรีลังกาหรือว่าอาหารอินเดียนั่นเองนะคะ ก็จะใกล้เคียงกันหน่อย วันนี้ก็จะไม่กินอาหารไทยนะคะ และก็ วันนี้ก็จะมากับเพื่อนนะคะ เป็นคนศรีลังกานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
Comment ça va? Hello, bonjour, bonne santé. C'est la bien manger.
โอเคนะคะ วันนี้ก็มากับเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อนรุ่นพี่นะคะ ตอนที่มาฝรั่งเศสปีแรกนะคะ แล้วก็ได้เรียนภาษากับคนนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ขวัญก็มาอยู่ที่ฝรั่งเศส 5 ปีแล้วนะคะ ก็ยัง contact นะคะกับ พี่สาวคนนี้อยู่นะคะ น่ารักมากนะคะ เป็นพี่สาวร่วม วงการในการเรียนภาษานะคะ Apprendre français นะคะ ตอนนี้ก็ยัง จับไม้จับมือไปมาหาสู่กันเป็นระยะเวลาประมาณ 5 ปีแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะโอเคนะคะ เดี๋ยวน้องขวัญจะให้พี่ๆนะคะ ดูอาหารนะคะ ที่สั่งมาในวันนี้นะคะ ว่าน่ากินขนาดไหนเนาะ
Chicken rice.
อันนี้นะคะก็จะเรียกว่า chicken biryani นะคะ หรือว่าเรียกเป็น chicken curry ก็ได้นะคะ
Rice also.
อ่าฮะ ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น่าทานมากนะคะ ก็จะมีเนื้อไก่นะคะ แล้วก็มีไก่ทอด แล้วก็มีเครื่องเคียงนะคะ
La rice, la Mexican, chicken, salad, la sauce, avec
โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ จะเสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่าจะอยู่ด้านนอกของร้านอาหารเนาะ เพราะว่าข้างในนะคะ คนเยอะมากนะคะ ก็เลยต้องออกมานั่งข้างนอกนะคะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ
Bon appétit.
Bon appétit.
Merci.
ก็วิธีการกินนะคะ ก็จะง่ายๆนะคะ วิธีการกินก็ง่าย ๆนะคะ แต่ว่าน้องขวัญชอบอันนี้มากเลยค่ะ เป็นถ้วยทองเหลืองนะคะ เป็นถ้วยทองเหลืองนะคะ แล้วก็เขาก็จะกินเราสามารถใช้มือนะคะ หรือว่าใช้ช้อนแบบนี้ก็ได้นะคะเนาะก็เดี๋ยวก็เป็นครั้งที่3นะคะ ที่ว่าน้องขวัญมากินนะ ก็มาดูกันนะคะว่าจะกินยังไงนะคะ วันนี้ก็จะใช้แบบมือนะคะ มือล้วนๆนะคะ แต่ว่ามือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ Est-ce que peut faire manger avec la main?
Vous les mains?
Ça, c'est mieux.
Avec la comme ça, après la main, c'est ça. Vous voulez? La main, c'est bon? C'est laver.
Enfin, oui, déjà.
Laver la main après manger.
C'est nourriture, c'est même moi, non?
Le même. Avec la main, c'est bon.
เราจะลองทดลองใช้มือนะคะ ก็จะเหมือนบ้านเรานะคะ เพราะว่าบ้านเราสมัยก่อนก็จะใช้มือนะคะ C'est pas grave, c'est déjà. Merci.
Bien. Merci.
It's your best that Europe, the EU countries were off, and then we had the news this morning, and they said from 4 o'clock Monday morning, basically free travel to European, the UK.
อร่อยมากนะคะ จะเป็น ส่วนมากจะเป็นสมุนไพรนะคะ เป็นเครื่องเทศนะคะ ของบ้านเขาเนาะ
We went to, it was for Claire's birthday.
เอาอีกแล้ว
Birthday, I think, a couple of months ago. There was a hotel spa.
อันนี้ก็จะเป็น <coughs> ไก่ทอดนะคะ เหมือนบ้านเรานะคะ ที่เขาผสมสีนะคะ
I pre-ordered a bottle of champagne to be there in the room when we arrived. And we got to the welcome desk and they went,
กินมือก็อร่อยนะคะ แต่
I pre-ordered a
ปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ค่อยมีใครกินมือแล้วค่ะ ก็จะมีส่วนน้อยนะคะ ถ้าเป็นคน สมัยรุ่นหลังๆนะคะ
C'est bien.
Well, I should have done because as it turns out, when we arrived at the room, the champagne wasn't there, it wasn't ready.
Ça, c'est quoi ça? C'est oignon, hein?
Oignon poulet. Oignon.
ใช้มือไม่ค่อยถนัดนะคะ พอหอมปากหอมคอเนาะก็เปลี่ยนมาใช้ช้อนแทนนะคะ
Philosophy. No,
โอเคนะคะ ยังไงก็ขวัญกับเพื่อนนะคะ ต้องขอตัวกินอาหารก่อนนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยว มาเจอกันใหม่เนาะหลังจากกินเสร็จแล้วว่าน้องขวัญจะสั่งอะไรมากินบ้างนะคะ หลังจากที่ว่าทานข้าวเสร็จเนาะแล้วก็ ถ้ามีเวลานะคะ ก็จะให้พี่ๆนะคะ ได้ชมบรรยากาศโดยรอบของ ที่นี่นะคะเบวีนนะคะเนาะโอเคนะคะ ยังไงขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เยอะมากกินไม่หมดนะคะ ก็อันนี้นะคะก็จะเหมือน ถาดบ้านเรานะคะ ที่ว่าสมัยที่เราเป็นเด็กๆเนาะเราได้กิน ถาดหลุมแบบนี้เนาะตอนข้าวเที่ยงนะคะ ใช่ไหมพี่ๆหลายคนก็เคยนะคะทันนะคะ ขนาดน้องขวัญอะเป็นวัยรุ่นสมัยนี้นะคะ ตอนเด็กๆก็ยังทันได้ใช้อยู่นะคะ เป็นถาดหลุมๆแบบนี้นะคะเนาะตอนนี้ก็ กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็รอเพื่อนนะคะ เพื่อนก็ยัง เสียงมอเตอร์ไซค์
Say everyone else will
โอเคนะคะ เมื่อกี้ก็ได้หยุดพูดไปเพราะว่าเสียงมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็ตอนนี้ก็เพื่อนก็กำลังกินอยู่นะคะ นี่นะคะ แกก็จะขี้อายนิดๆนะคะ ก็ น่ารักค่ะเนาะคุยกันคบกันมา 5-6 ปีแล้วนะคะเนาะปัจจุบันนี้ก็ยังคอนแทคหากันอยู่ ตอนนี้ก็อิ่มเรียบร้อยก็รอเพื่อนนะคะ ตอนนี้ก็สั่งกาแฟไปแล้วนะคะ ก็จะนั่งกินกาแฟเสร็จนะคะ กินกาแฟเสร็จสักพักก็จะเดินไป ตรงนู้นนะคะ จะมีร้านผักนะคะ ของร้านอินเดียนะคะ ที่เขาเอามาขายเนาะก็จะมีพวก ผักไทยนะคะ จะมีหยวกกล้วยนะคะ มีขนุน มี ถั่วฝักยาวนะคะ มี มะลุมเหรอคะมะลุมที่เป็นฝักยาวๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าพูดถูกไหม ยังไงก็ถ้าน้องขวัญกินกาแฟเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องขวัญจะพาพี่ๆนะคะ ไปดูร้านขายของผักสดตรงนู้นนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ ตอนนี้ก็ขอตัวอีกรอบนะคะ ดื่มกาแฟแป๊บหนึ่งนะคะเนาะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ข้ามเวลานะคะ รอกาแฟนะคะ สั่ง คาปูชิโน่ไปไม่มีนะคะ มีเอสเปรสโซ่นะคะ ก็ต้อง ดื่มเอสเปรสโซ่นะคะเนาะ Ça, c'est gel.
C'est bien aussi.
C'est alcohol.
Ah oui.
Tu prends où? C'est dans le bureau.
Oui,
It's also changed, isn't it? Changed scenery, that. Swapping a big city for
อ๋อ
c'est bien.
a big city with meat.
แม็กซี่
All meat
นี่นะคะ กาแฟนะคะ นี่ก็ดื่มน้ำแดงนะคะ
Necto, necto.
เนโต้นะคะ
Elle comme ça.
Parce que นะ c'est pas bon pour la santé นะ c'est comme ça.
Comment?
Non, parce que c'est plus sucre.
Would you ever think about moving out of Paris?
C'est moi aussi นะ avec mon mari hein, je donnais un boisson นะ c'est sans sucre.
Hmm.
Coca-Cola, Napop, c'est sans sucre. C'est avec sucre, non.
Hmm.
Après, maintenant c'est pas grave. Après, hein, 5 ans,
Après la diabétique,
60, yeah.
c'est ma mère a coupé la jambe,
Ah, c'est
opération.
maman de, c'est comment dire, mère de mon mari aussi, il y a un sucre, c'est sans, c'est ça.
Ah oui.
C'est pas beaucoup.
Hmm.
C'est pas bon pour manger sucre. C'est sans sucre, c'est mieux, c'est bon.
Hmm.
C'est bon pour la santé.
Peut-être elle a mangé beaucoup après le sport,
ก็กิน
citron.
คุยไปถึงเรื่อง กินน้ำตาลเยอะไม่ดีนะคะ ก็ ไม่ได้เก่งภาษาฝรั่งเศสอะนะคะ ก็งงๆปลาๆไปนะคะ ก็ พอ งมปูงมปลาได้นะคะ บางทีก็ไม่ได้ accent หรือว่าถูกทุกคำนะคะ ก็เข้าใจนะคะ เขาก็เข้าใจที่เราพูด เราก็เข้าใจที่เขาพูดนะคะ ก็ เดาเอาก็มีนะคะเนาะ
A couple of years back, year and a half back. Sorry?
ตอนนี้นะคะกำลังจะไปร้านผักสดนะคะ ตรงนู้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นร้านไทยนะคะ เป็น ร้านอินเดียนะคะ แต่ว่ามีผักนะคะ เหมือนบ้านเราเลยนะคะ นี่นะคะก็จะมีถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็มีหัวปีนะคะ